สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนานเจ้าแม่สองนาง เมืองหนองคาย จากธิดากษัตริย์ลาว สู่เทพแห่งแม่น้ำโขง หนองคาย นอกจากจะเป็นเมืองพญานาคแล้ว ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่ ภูต ผี หรือเทพเจ้าท้องถิ่นอีกมากมาย เนื่องจากเมืองหนองคาย มีภูมิศาสตร์ทอดยาวตามแม่น้ำโขง ตำนานเรื่องเล่าขานต่างๆ จึงมักเกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กับแม่น้ำโขงด้วย และอีกหนึ่งตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่ว นั่นก็คือตำนานเจ้าแม่สองนาง แห่งวัดหายโศก ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนแถบลุ่มแม่น้ำโขง บูชาสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เจ้าแม่สองนางเป็นที่นับถือว่าเป็นเทพเจ้าประจำแม่น้ำโขง ความนิยมในเจ้าแม่สองนางนั้น ทุกอำเภอของจังหวัดหนองคาย และหลายพื้นที่ของจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขง ก็จะมีศาลเจ้าแม่สองนาง ไว้สำหรับกราบไหว้บูชา ซึ่งศาลเจ้าแม่สองนางนี้เป็นที่โด่งดังที่สุด ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง บริเวณวัดหายโศก ถนนมีชัย กลางตัวเมืองหนองคาย ตำนานเจ้าแม่สองนางนั้น เรื่องราวมีอยู่ว่า ในอดีตกาลเมื่อราวสองร้อยปี มีธิดากษัตริย์ลาวสองพระองค์ ผู้พี่มีชื่อว่ามัคคชี องค์น้องชื่อว่าศรีสุวรรณ เมื่อบ้านเกิดเมืองนอนเกิดศึกสงคราม ธิดาทั้งสองพระองค์จึงนำทรัพย์สมบัติข้าวของเครื่องใช้ ขนใส่เรือแล้วล่องมาตามลำน้ำโขง พร้อมเหล่าข้าราชบริพาร ทหารและนางพี่เลี้ยงทั้งหลายก็ลงเรือตามมาด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อเรือล่องมาถึงบริเวณที่ปัจจุบัน คือท่าน้ำวัดหายโศก สมัยนั้นจุดนี้จะเป็นลำห้วยน้ำไหลเชี่ยว โดยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว จึงเป็นจุดบรรจบกับแม่น้ำโขง จึงเกิดเป็นวังน้ำวน เรือของพระธิดาทั้งสอง เมื่อลงมาเจอกับกระแสน้ำวน ก็ล่มลงกลางแม่น้ำ ทั้งคณะจมหาย ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนั้น ต่อมาจึงเกิดวัดหายโศกขึ้น ณ บริเวณนี้ และราวทศวรรษ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดวงพระวิญญาณของพระธิดาทั้งสอง จึงได้มานิมิตเข้าฝัน พระกัว ซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหายโศกรูปแรก บอกให้ตั้งศาลเพียงตาให้ เพราะอยากประทับอยู่ที่นี่อย่างเป็นหลักเป็นแหล่ง พอรุ่งเช้า เจ้าอาวาสจึงขอกำลังชาวบ้านมาช่วยสร้างศาลเพียงตาให้ตามคำขอ โดยสร้างเป็นศาลไม้ทรงไทยสองหลัง ตั้งอยู่คู่กันริมแม่น้ำโขง ชาวบ้านจึงเรียกศาลแห่งนี้ว่า ศาลเจ้าแม่สองนาง นับแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าแม่สองนางมิใช่ภูตผีที่ถูกอุปโลกให้เป็นเทพเฉยๆ เพราะชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงให้ความเคารพนับถือกันเป็นวงกว้าง อย่างคนเฒ่าคนแก่ในจังหวัดหนองคายมักเล่าสืบต่อกันมาว่า สมัยก่อนที่ชาวบ้านต้องพึ่งพาสายน้ำโขงทั้งในการอุปโภคบริโภค หากวันใดมีเหตุการณ์ไม่ปกติ เจ้าแม่จะแปลงร่างเป็นงูสองตัว เป็นพญานาคีหรือนาคคู่มาไล่ต้อนชาวบ้านขึ้นจากน้ำ ดังนั้นเมื่อชาวบ้านเห็นงูสองตัวจะรู้ได้ทันทีว่าเจ้าแม่สองนางมาบอกเหตุอันตรายให้รีบขึ้นฝั่ง หากใครไม่เชื่อฟังยังเล่นน้ำหรืออยู่ในน้ำต่อไป ไม่กี่อึดใจจะถูกสายน้ำพัดพาหรือเกิดวินาศภัยบางอย่างขึ้น ถ้าหากมองอีกมุมหนึ่ง เรื่องนี้ก็เปรียบเหมือนกุศโลบายให้คนทั่วไปหรือเด็กๆที่เล่นน้ำได้รู้จักระมัดระวังกระแสน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำหรือถูกกระแสน้ำพัดพาไปก็ได้ แต่นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านหนองคายเลื่อมใสศรัทธาเจ้าแม่สองนางและมากราบไหว้บนบานขอพรอยู่เนืองๆโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ต้องลงเรือล่องแม่น้ำโขงอยู่เป็นประจำ เมื่อผ่านจุดที่เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่สองนาง ก็จะประนมมือบอกกล่าวขอให้เจ้าแม่ได้ช่วยคุ้มครองให้พวกเขาได้เดินทางทางน้ำโดยสวัสดิภาพ ซึ่งในช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟราวๆเดือนเจ็ดชาวหนองคายจะจัดพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนาง โดยมีร่างทรงลงมาประทับ มีพิธีรำดาบ ถวายเหล้าไหไก่ตัว มะพร้าว กล้วยหอม อาหารข้าวหวาน ถวายเจ้าแม่สองนาง และเทพเจ้าท้องถิ่นองค์อื่นๆ เมื่อเสร็จพิธีก็นำเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงลอยแพ ถวายเจ้าแม่คงคา และพญานาคแม่น้ำโขง ปิดด้วยพิธีสู่ขวัญ ผูกข้อมือชาวบ้าน และลูกหลานที่มาร่วมพิธี นอกจากนี้ความเชื่อหรือว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่สองนาง ก็มีปรากฏอยู่หลายจังหวัด อย่างเช่นศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง จังหวัดมุกดาหาร ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง ตั้งอยู่บนถนนสำราญชายโขง ริมแม่น้ำโขง เยื้องไปทางทิศเหนือของวัดศรีมงคลใต้ ติดกับด่านตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดมุกดาหาร ศาลนี้มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เจ้าฟ้างุ้มแห่งเมืองล้านช้าง เป็นบุตรเขยกษัตริย์แห่งเมืองอินทปัตได้พาลูกหลานอพยพตามลำน้ำโขง ผ่านเมืองหนองคาย เมืองนครพนม จนถึงเขตเมืองมุกดาหาร แล้วเกิดเรือล่มที่บริเวณปากห้วยมุก ทำให้ธิดาสาวทั้งสองคน ซึ่งมีพระนามว่าพระนางพิมพากับพระนางลมพามา สิ้นชีพตะกไส จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม เจ้ากินรีได้มาสร้างเมืองมุกดาหาร พร้อมกับได้สร้างโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ขึ้น และในขณะก่อสร้างได้พบพระเมาลี พระพุทธรูปเหล็กจมอยู่ใต้พื้นดิน จึงขุดไปประดิษฐาน ณ โบสถ์วัดศรีมงคลใต้ แต่พอรุ่งขึ้น พระพุทธรูปเหล็กองค์นั้น ก็กลับมาประดิษฐานอยู่ที่เดิมที่พบในครั้งแรกอีก ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าพระหลุบเหล็ก ประกอบกับบริเวณดังกล่าว ทุกวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนหก จะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพากับพระนางลมพามา และได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ เจ้ากินรี เจ้าเมืองมุกดาหาร ได้สืบทราบประวัติแห่งความเป็นมา จึงตั้งศาลขึ้นณที่แห่งนั้นเพื่อให้ดวงพระวิญญาณได้สิงสถิตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบห้า และได้ขนานนามว่าศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองมุกดาหารโดยทั่วกัน และนี่คือตำนานเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่สองนาง ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ